สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูนะคะ นะคะ ดูนะคะ พลายนำโชคนะคะ แล้วก็คุณยายเหวิงนะคะ พามาดูพลายนำโชคกับคุณยายเหวิงนะคะ ก็มาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ แม่ๆ ค่ะ ร่วมพูดคุยกันได้นะคะ พ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านนะคะ พูดคุยกันได้นะคะ มาร่วมเป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวน้องช้างได้นะคะ พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ มาเป็นกำลังใจให้น้องช้างกันได้ จากแม่ๆ พ่อๆ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่านนะคะ นะคะ ดูพลายนำโชคของเรานะคะ กับคุณยายเหวิงนะคะ อยู่ข้างในนะคะ ในบ้านนะคะ ในโรงนะ โรงช้างนะคะ นะคะ เข้ามาดูนะคะ แม่ๆ พลายนำโชคก็ยืนกินนะนี่ อร่อยไหมนำโชคครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ พลายนำโชคสุดหล่อนะคะ พลายนำโชคสุดหล่อ